Toyota Camry สีขาวมุกหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือภายในหรูหรามากนะครับ แล้วก็ลายไม้คือเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าเลย ตัวแต่งพิเศษคือ Extremo นะครับ ถือว่าออปชั่นให้มาครบๆเลยทีเดียวนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เซลเอ Perfect Car นะครับ มีรถสไตล์ผู้บริหารนะครับที่แต่งหล่อนะครับ แต่งซิ่งจากโรงงานเลยนะครับผม ตัวนี้เป็น TOYOTA Camry ปี 2016 นะครับ เป็นสีขาวมุกหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม เป็นหน้าที่เรียกได้ว่ายอดนิยมที่สุดแล้ว เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับผม ตัวนี้ไม่ค่อยมีเข้ามานะครับ ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมนี่สีขาวมุกสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านหน้าไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime running light มาให้นะครับผม กระจังหน้าตรงคิ้วหน้าก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ หน้าดูดุมีชุดแต่งด้านหน้ามาให้ แล้วก็ด้านข้างก็มีมาให้รอบคันเลยนะครับผมถัดมาด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็จะมีโลโก้โตโยต้าแล้วก็บอกยี่ห้อเครื่องยนต์นะครับ ว่าใช้เครื่องยนต์รุ่นอะไรนะครับผมถัดมาด้านล่างนะครับล้อแม็กจะเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับผมเป็นตัว Extremo ที่เขาแต่งมาให้จากโรงงานเลยนะครับ เป็น two-tone ซีรีส์ยางที่ใช้นะครับ 215/55 R17 นะครับผมเป็นยางปี 2019 นะ สภาพยางคือใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ ด้านข้างก็สีสันสวยเดิมนะครับ นี่แทบไม่มีตำหนิอะไรเลย มือเปิดก็จะมีโครเมียมตัดตรงกลางนะครับ ออกแบบดีไซน์มาคือสวยมากนะครับ นี่ให้ชมภายในกันหน่อยนะครับ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้คือภายในหรูหรามากนะครับ แล้วก็ลายไม้คือเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าเลยนะครับ เนี่ยลายไม้ เข้ามานั่งแล้วดูหรูนะครับ ดูหรูดูแพงมากเลย ด้านในนะครับก็จะมีพรมกระดุมมาให้นะครับถือว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะ นี่ อุปกรณ์ตรงกลางลายไม้นะครับ ก็แทบไม่มีตำหนิรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับผมหัวเกียร์ก็จะเป็นแบบหุ้มหนังแล้วก็มีลายไม้ตรงกลางแบบนี้นะครับผมมีช่องชาร์จไฟนะครับ ช่องชาร์จโทรศัพท์มาให้ตรงกลางนะครับ เป็นแบบไร้สายนะครับออปชั่นถือว่าให้มาคุ้มมากนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมนี่ สำหรับด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็เป็นโทนสีดำหรูๆแบบนี้นะครับผมภายในกว้างแน่นอนนะครับ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารที่เน้นทรงสปอร์ตนะครับผมเบาะก็จะเป็นหนังดำเย็บตัดกับด้ายสีแดงนะครับ ให้ความสปอร์ตให้ความหรูหรานะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีที่วางแก้ว2ช่องมาให้นะครับผมแล้วก็มีช่องเปิดหยิบสัมภาระด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องแอร์มาให้2ช่องนะครับแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับผม ถือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกให้มาครบเลยนะครับ มีไฟเพดานสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะครับผม ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายนะครับ ก็ออกแบบดีไซน์มาได้สวยงามมากๆนะครับ มีเส้นโครเมียมตัดตรงกลางเนี่ยดูสวยมากนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับผมมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดนะฮะแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะครับ โลโก้บอกเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 นะครับ รุ่น G นะครับ แล้วก็มีตัวแต่งพิเศษคือ Extremo นะครับ แต่งพิเศษจากโรงงานเลยนะครับผม ฝาท้ายก็เป็นแบบกดเปิดแบบไฟฟ้านะครับ ภายในช่องเก็บของด้านหลังคือกว้างมากนะครับ สามารถจุของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีล้ออะไหล่มาให้นะครับล้ออะไหล่ยังไม่ได้ลงพื้นยังไม่ได้แตะพื้นเลยนะครับ สภาพคือใหม่มากนะครับเนี่ยยางปี 2016 ติด ยางติดมากับรถเลยนะครับ คือไม่ได้ใช้งานล้ออะไหล่เลยนะครับผมด้านล่างก็สภาพสวยเดิม มีเจ้าของเดิมมีซื้อที่วางแบบ หนังมาให้นะครับถือว่าใครที่ได้คันนี้ไปคุ้มค่าและก็ได้รถที่สภาพ น่าใช้พร้อมใช้งานนะครับผม โครงสร้างส่วนตัวเนี่ยผมว่ารถคันนี้คือสภาพ แทบจะเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะครับผมใหม่มากนะครับ ถัดมา เดี๋ยวให้ชมห้องผู้โดยสารกันหน่อยนะครับออปชั่นตัวนี้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ ไล่จากด้านข้างก่อนเลยนะครับ ตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับผมกระจกนะครับเป็นแบบออโต้ทั้ง 4 บานเลย ไล่มาด้านหน้าก็มี parking sensor นะครับ แล้วก็เตือนกันชนด้านหน้าด้านข้างมีมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ push start นะครับพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ 3 ก้านทรงสปอร์ตนะครับ หุ้มหนังนะครับผมนี่หุ้มหนังแท้เลย เย็บตัดกับด้ายแดงนะครับ ดูทรงสปอร์ตตามสไตล์นะครับ ถ้าเป็นตัวพวกรถกระบะทั่วไปก็จะเป็นTRD เนาะแต่ตัวนี้เป็นรถ เก๋งสไตล์ผู้บริหารก็เรียกเป็นตัวรุ่น Extremo ครับผมนี่ กุญแจนะครับ เป็นแบบกุญแจ keyless นะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะมี multifunction ให้ทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วก็มีเกียร์ paddle shift มาให้นะครับ ด้านหลังด้านล่างก็จะมีปุ่ม cruise control ตัวล็อกความเร็วมาให้นะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์เลขไมล์อยู่ที่ 182,315 กิโลเมตรนะครับผม ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับ ปี 2016 แล้วก็ด้านตรงกลางนะครับคอนโซลตรงกลางก็จะมีจอสัมผัสแบบ 5 นิ้วมาให้นะครับผมพร้อมกล้องถอยหลังมีมาให้เช่นเดียวกัน ด้านล่างแอร์นะครับเป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวานะครับผมเป็นแอร์แบบอัตโนมัตินะครับ ถือว่าออปชั่นให้มาครบๆเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันหน่อยนะครับ ว่าคันนี้มีตำหนิหรือว่ามีอะไรมาบ้างไหมนะครับผม ปึ๊บ เนี่ย ด้านหน้าโครงสร้างก็สวยเดิมนะครับผมอาจจะมีน็อตเคยถอดมาบ้างนะครับแต่ว่ารถไม่เคยมีชนหนักนะโครงสร้างยังสวยเดิมอาจจะทำสีเก็บสีนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่ารับประกันได้เลยโครงสร้างคือสวยเดิมแน่นอนเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมโรงงานครับสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับผม สังเกตดูได้นะครับผมนี่ ก็ตำหนิมีนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับผมเนี่ยตำหนิพวกรอยสะเก็ดหินนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้แน่นอนนะครับเพราะว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับใครที่สนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของ Toyota Camry ตัว 2.0G Extremo คันนี้นะครับเราเสนอขายในราคาเพียง 677,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 677,000 บาท จองในเดือนนี้นะครับมีส่วนลดพิเศษเพิ่มให้อีกนะครับจอง 999 บาทส่วนลดเพิ่มอีก 50,000 บาทครับเหลือเพียง 627,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับใครอยากได้นะครับเป็นเจ้าของนะครับ Extremo สีขาวคันนี้บอกเลยว่า หาค่อนข้างยากนะครับ สภาพนี้นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับที่ Perfect Car นะครับเข้ามาจับเข้ามาจองเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับฝากไว้ด้วยครับ คลิปนี้นะครับก็ขอ จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Perfect Car แล้วก็เสวด้วยนะครับสวัสดีครับ